มาลองดูว่าเกมนี้จะปังหรือเปล่านะ แต่ค่าย PG ช่วงนี้แจกดีนะ แต่ก็ต้องลองนะ บางวันก็ อาจจะเสียเหมือนกัน <laughs> ไหลไปสวย โอ้โห มาเต็มหน้าฮะ แล้วเคมาหรือเปล่า ขอเค เค เค ดอกแรกครับ 3,000 เคมาเต็มหน้า กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะวันนี้เจอกับเฮียเราอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Super Golf Drive นะของค่าย PG นั่นเองนะใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเราทำคลิปต่อไปด้วยนะวันนี้เฮียเราพกทุนมา500นะ มาลองดูว่าเกมนี้จะปังหรือเปล่านะ แต่ค่าย PG ช่วงนี้แจกดีนะ แต่ก็ต้องลองนะ บางวันก็ อาจจะเสียเหมือนกัน <laughs> ไหลไปสวย โอ้โห มาเต็มหน้าฮะ แล้วเคมาหรือเปล่า ขอเค เค เค ดอกแรกครับ 3,000 เคมาเต็มหน้า มาถึงเราใส่เลยฮะ ได้มา 3,000 ซื้อเลย ไรกำไรละ มาดูฟรีกันว่าแจกหรือเปล่า ไหลไป สวย ก๊อปมา ไหลไปก่อน ไหลไปก่อน สวย สวย มาเต็มอีกแล้ว โอ้ย มาลุ้นกันว่าตัวอะไรมา 10 โอ้โห จะได้ตัวถูกไปหน่อย เอ้า ฟรีมาหรือเปล่า ปั๊บ นึกว่าฟรีจะมานะ ปั๊บ สวย โห มาเต็มหน้า เฮ้ย ขอตัวแพงๆ โอ้โห ได้แค่10เอง สวยฮะ 6,000 ไหลต่อ มีลุ้นต่อ มีลุ้นต่อ มีลุ้น โอ้แจกดีเว้ย มาแป๊บเดียว มาแป๊บเดียว ไป 8,000 แล้วท่านผู้ชม โอ้โห เอาวะ แล้วเกมแจกรีบขยับ bet นะ เอาอย่าบอกนะแจกแค่ต้นเกม เวลาได้คูณเยอะๆนี่ไม่ค่อยอยากจะให้นะ <laughs> มาหน่อยต่อ เนี่ยพอคูณเยอะแล้วอะเป็นอย่างนี้อีกแล้ว แต่ก็ยังดีฮะ จ่ายหนักอยู่ เบ็ด50ต่อ ดีที่ซื้อนะเมื่อกี้นะ ซื้อแจกโคตรโหดเลยใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเราทำคลิปต่อไปด้วยนะแล้วมาหรือเปล่า มับสวยเข้าฟรีอีก อะไรจะขนาดนั้น แต่มาดูกันว่าจะเข้ารอบนี้จะแจกหรือเปล่าเพราะมันแจกไปแล้วนะ สวย มาดิ อะไรก็ได้จังหวะนี้10สวยงาม เก็บคูณไว้ก่อนนะ สวย ไหลไป ขอตัว ตัวผู้หญิงมาไหม เก็บคูณไว้ก่อนนะ อย่าบอกนะรอบนี้แจกแค่นี้สวยก๊อปมาเต็มหน้าอีกแล้ว มา ตกขอเคได้ไหมเคสวย 6,000ไหลไป เอาว่ะ ลูกก๊อปมา เฮ้ยอย่างก็สั่งได้นะ โหมันไหลจริงว่ะ อะไรมารอบนี้ เอโอ้โหทำไมไม่เป็นคิว 19,000สวย เคมาต่อไหม ขอเค โอ้โหดันเป็น10มา ให้มันเข้าอย่างนี้ดิลูก ไหลไป เจมาสวย เอมาไหม คูณ30กว่าไปแล้วนะถ้ามีช็อตใหญ่มาอีกนี่แหลมเลยนะ แต่เวลา นี่ไง สวย เคมาขอเค โอ้โหเป็น A ยังดีฮะยังมีลุ้นเคต่อ โอ้โหหมดแล้ว เวลาคูณเยอะๆแล้ว ไม่อยากจะแตกแบบเต็มหน้าให้นะท่านผู้ชม <laughs> แต่มาบวกฮะ 30,000 โอ้โห เกมแจกขดสดเอ้ย เอาว่ะ ใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเราทำคลิปต่อไปด้วยนะวันนี้ก็ปังอีกแล้วนะ เลือกเกมถูกนี่ มีชัยไปกว่าครึ่งนะเกมไหลดีนะท่านผู้ชม เรากล้าเสี่ยงที่จะเล่น bet สูงนะ ยังไงก็แตกนะท่านผู้ชมมันแตกหนักกว่า bet น้อยๆอยู่แล้ว อ่ะวันนี้เวลาเราหมดแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ กราบสวัสดีฮะ
Make 'em spicy, Papa.